บทกล่าวท่องสำหรับศิษย์วิถีอนุตตรธรรม เพื่อช่วยฟื้นฟูธรรมชาติของจิตญาณเดิม หลังจากการไหว้พระตามปกติแล้ว ศิษย์วิถีอนุตตรธรรมในครัวเรือน ควรมีเวลาสำหรับกล่าวท่องบทสวดที่สำคัญ ซึ่งช่วยฟื้นฟูและส่งเสริมคุณธรรม คำภีร์ร้อยกตัญญู ฟ้าดินให้ความสำคัญกับการกตัญญูเป็นอันดับแรก ลูกที่กตัญญูเพียงหนึ่งคน ครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุข ลูกที่กตัญญูก็จะให้กำเนิดลูกที่กตัญญูเช่นกัน ผู้ที่กตัญญู ลูกหลานจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ความกตัญญูเป็นคุณธรรมอันดับแรกของมนุษย์ เมื่อลูกกตัญญูลาจากโลกก็เป็นเทพเป็นเซียน แต่โบราณกาลมา ขุนนางผู้ซื่อสัตย์ล้วนมีลูกที่มีความกตัญญูทั้งนั้น กษัตริย์คัดเลือกขุนนางดีจากผู้มีความกตัญญูและซื่อสัตย์ การกตัญญูต่อบิดามารดาต้องทำให้สุดความสามารถ การกตัญญูมิใช่อยู่ที่อาหารการกินหรือเสื้อผ้าที่สวมใส่ คุณค่าของกตัญญูต้องเกิดจากจิตใจ ลูกที่กตัญญูเมื่อถูกบิดามารดาตำหนิต้องไม่เถียง เสียดายชาวโลกที่ไม่รู้จักความกตัญญู กลับใจฟื้นฟูความกตัญญู กลับคืนสู่หลักธรรมของฟ้า เรื่องใดๆไม่ราบรื่น นั่นก็เพราะตนเองนั้นไม่กตัญญู ไม่รู้ว่าความกตัญญูนั้นสามารถดลจิตดลใจสื่อถึงฟ้าได้ ความกตัญญูกตเวทีสูงส่งล้ำค่าไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน ความกตัญญูไม่แบ่งแยกว่าต้องเป็นชายหรือหญิง บุญวาสนาโชคลาภเกียรติยศ ล้วนได้มาจากความกตัญญูทั้งสิ้น ฟ้าให้ความสำคัญต่อลูกที่กตัญญูเป็นพิเศษ ทุกๆคนล้วนเป็นลูกกตัญญูได้ทั้งสิ้น การกตัญญูบิดามารดาเหมือนกตัญญูต่อฟ้า ลูกกตัญญูเวลาพูดจาคำพูดที่ออกมาล้วนมีแต่ความกตัญญู สะใภ้ที่กตัญญูสีหน้าที่แสดงออกมาก็ยิ้มแย้มเบิกบาน กตัญญูต่อบิดามารดาสามีอย่างเต็มที่ ก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้กตัญญูและเป็นเมธีปราชญ์ หญิงสาวได้ชื่อว่าเป็นกุลสตรีต้องหัดกตัญญูก่อน หลักพึ่งพาสามคุณธรรมสี่เริ่มจากกตัญญู ผู้ที่มีความกตัญญูจะเป็นที่เคารพของผู้คนในหมู่บ้าน ครอบครัวที่มีความกตัญญูจะมีความสุขทั่วหน้า ความกตัญญูสามารถแปรเปลี่ยนผู้คนให้มีความประพฤติที่ดีงาม ขณะมีชีวิต ลูกกตัญญูจะเป็นผู้มีค่า เมื่อสิ้นชีวิตก็จะมีชื่อเสียงจรรโลงสืบทอดชั่วกาลนาน การมีชีวิตอยู่บนโลกมีเพียงแรงกตัญญูเท่านั้นที่หาที่เปรียบไม่ได้ ความกตัญญูสามารถดลใจต่อฟ้าดิน คัมภีร์กตัญญูเป็นสิ่งพร่ำเตือนสอนสั่งให้รู้จักกตัญญู ต้องรู้จักกตัญญูบิดามารดาและบรรพบุรุษ บิดามารดาที่ให้กำเนิดบุตรก็เพื่อแสดงความกตัญญู ถ้าหากสามารถกตัญญูนั่นก็คือลูกกตัญญู เพราะเป็นคนจึงสามารถกตัญญูต่อบิดามารดาได้ บุตรหลานรุ่นต่อๆไปก็จะเป็นลูกกตัญญูด้วย เมื่อบิดามารดามีชีวิตอยู่แต่ไม่รู้จักกตัญญู คนไม่กตัญญูเมื่ออับจนอย่าได้โทษกล่าวฟ้า ลูกกตัญญูใบหน้าก็จะปิติอ่อนโยน เข้าถึงความกตัญญูพี่น้องรู้ปรองดองย่อมสุขสบายใจ บิดามารดามีชีวิตสมควรกตัญญูแต่ไม่กตัญญู บิดามารดาสิ้นชีพจึงรู้กตัญญูก็สายเกินไป กตัญญูต้องกตัญญูที่จิตใจใช่เสแสร้ง คุณค่าของความกตัญญูอยู่ที่การกระทำไม่ใช่อยู่ที่คำพูด ลูกที่กตัญญูครอบครัวเพียบพร้อมด้วยความสุข ลูกกตัญญูปกครองประเทศ มวลประชาก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข พืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์ ล้วนเกิดจากพลานุภาพของคำว่ากตัญญู กตัญญูเท่านั้นก็จะเกิดความสงบสุข การกตัญญูไม่ขึ้นอยู่กับว่าจะรวยหรือจน เข้าใจจิตใจของพ่อแม่ก็คือลูกกตัญญู พี่น้องรู้ปรองดองก็คือการกตัญญู การอดทนและยินยอมสองอย่างนี้ช่วยให้กตัญญูสมบูรณ์ ขณะที่ทุกข์ยากลำบากยังกตัญญู นั่นคือความกตัญญูที่แท้จริง ให้มีใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกตัญญูต่อบิดามารดาเสมอ บิดามารดาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เป็นโอกาสที่จะกตัญญูได้ดีที่สุด หากเหลือบิดาหรือมารดาเพียงคนเดียว ท่านจะว้าเหว่ ยิ่งต้องกตัญญู ต้องรีบเร่งกตัญญู เพราะกาลเวลาผันผ่านอย่างรวดเร็ว กตัญญูต่อบิดามารดาเป็นของเรา อายุขัยเป็นของฟ้าประทานมา เมื่อครั้งบิดามารดามีชีวิตอยู่ รู้จักกตัญญู เรียกว่ากตัญญูจริง หากบิดามารดาตายจากแล้วจึงรู้กตัญญูก็ไม่มีความหมาย กตัญญูกตเวทีเป็นสมบัติล้ำค่าที่ควรสืบทอด จิตที่กตัญญูจะสมานฉันท์กลมเกลียวก่อให้เกิดความหวานชื่นผาสุก ลูกแพะคุกเข่าดื่มนมจากแม่แพะยังรู้จักที่จะกตัญญู ลูกอีกาก็ยังรู้จักหาอาหารมาป้อนแม่เมื่อแก่เพื่อตอบแทนคุณ เราเกิดเป็นคนหากไม่รู้จักกตัญญู เลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน น่าเวทนาสงสารยิ่งนัก ในคุณงามความดีทั้งหลาย กตัญญูนั่นเป็นอันดับหนึ่ง ต้องรู้จักกตัญญู นี้เป็นรากฐานแห่งความดี การไหว้พระปฏิบัติดีก็ถือว่าเป็นการกตัญญูเช่นกัน กตัญญูคือพุทธานุภาพที่ทำให้ล่วงพ้นสวรรค์เก้าชั้น กตัญญูยิ่งใหญ่ ใหญ่ยิ่งคือกตัญญู ความกตัญญูนั่นยิ่งใหญ่มีพลานุภาพไร้ขอบเขตพรมแดน บทความบทนี้แต่ละประโยคไม่พ้นคำกตัญญู หากห่างกตัญญูมนุษยธรรมก็จะสับสนวุ่นวาย ท่องได้สิบจบได้กตัญญูพันคำ ท่องได้ร้อยจบได้กตัญญูหมื่นคำ พันจบหมื่นจบท่องเป็นประจำจนขึ้นใจ เพศภัยทุกยากมลายสิ้นด้วยคัมภีร์ร้อยกตัญญู จุดประสงค์แห่งธรรม หนึ่ง เคารพฟ้าดิน สอง บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาม รักชาติซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ สี่ เชิดชูวัฒนธรรม ห้า กตัญญูต่อบิดามารดา หก เคารพเทิดทูนอาจารย์ เจ็ด ถือความสัตย์ต่อเพื่อน แปด มีอัธยาศัยไมตรีต่อเพื่อนบ้าน เก้า ละบาปบำเพ็ญบุญ สิบ รู้ปฏิบัติในคุณสัมพันธ์ห้าและคุณธรรมแปด สิบเอ็ด จรรโลงคุณวิเศษในพระธรรมคำสอนของพระศาสดาทั้งห้า สิบสอง สำรวมปฏิบัติตามจริยธรรมโบราณในจตุรธรรมและคุณธรรมการปกครอง สิบสาม ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว สิบสี่ อาศัยสิ่งสมมุติบำเพ็ญธรรมจริง สิบห้า ฟื้นฟูธรรมชาติแห่งธรรมญาณเดิม สิบหก โน้มนำให้ปรากฏถึงความวิสุทธิ์ในปรีชาญาณและสัญชาตญาณแห่งตน สิบเจ็ด ช่วยตนเองให้เป็นคนสมบูรณ์ อีกทั้งช่วยผู้อื่น สิบแปด ช่วยตนให้บรรลุธรรม อีกทั้งช่วยผู้อื่น สิบเก้า ฉุดช่วยโลกให้สงบสุข ยี่สิบ กล่อมเกลาจิตใจผู้คนให้ดีงาม ยี่สิบเอ็ด มุ่งหวังให้โลกบังเกิดสันติภาพ พุทธระเบียบ สิบห้า ข้อ หนึ่ง เคารพเทิดทูนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สอง ปฏิบัติตามอาวุโสนำพาอนุชนรุ่นหลัง สาม สำรวมเที่ยงตรง สี่ ปฏิบัติตามกฎรักษาธรรมวินัย ห้า แบกรับหน้าที่ หก เห็นงานธรรมสำคัญกว่างานทางโลก เจ็ด อ่อนน้อมถ่อมตน มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีงาม แปด ไม่ละทิ้งพระธรรมโอวาท เก้า ไม่ยึดติดในรูปลักษณ์ สิบ ขั้นตอนต้องชัดเจน สิบเอ็ด ไปลามาไหว้ สิบสอง ไม่ผิดต่อสายธรรม สิบสาม ถนอมรักษาของใช้ส่วนรวม สิบสี่ รู้พลิกแพลงในการดำเนินงาน สิบห้า สำรวมกายวาจา บทรำลึกทดแทนคุณสิบประการ หนึ่ง ขอรำลึกทดแทนพระคุณแห่งอนุตตรอันให้กำเนิดสรรพสิ่ง หนึ่งกราบ สอง ขอรำลึกทดแทนฟ้าดินอันให้การชุบชูหล่อเลี้ยง หนึ่งกราบ สาม ขอรำลึกทดแทนพระคุณแม่แห่งสุริยันจันทราอันให้ความสว่างแก่โลก หนึ่งกราบ สี่ ขอรำลึกทดแทนพระคุณแห่งพระมหากษัตริย์ผู้ปกครองผืนแผ่นดินให้ร่มเย็นเป็นสุข หนึ่งกราบ ห้า ขอรำลึกทดแทนพระคุณแห่งบิดามารดาอันให้การอบรมเลี้ยงดู หนึ่งกราบ หก ขอรำลึกทดแทนพระคุณเหล่าครูบาอาจารย์ เหล่ามิตรสหาย อันเป็นผู้ชักนำสู่ทางประเสริฐ หนึ่งกราบ เจ็ด ขอรำลึกทดแทนพระคุณเหล่าเทพพุทธะ อันได้เวียนมาสืบสายต่อเนื่อง เพื่อรักษาอนุตตรธรรมให้คงสืบไว้ในโลก หนึ่งกราบ แปด ขอรำลึกทดแทนพระคุณเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ได้ให้ความคุ้มครองปกปักปัดเป่าเพศภัย หนึ่งกราบ เก้า ขอรำลึกทดแทนพระคุณบรรพชนที่ได้สั่งสมคุณงามความดีอันประเสริฐ หนึ่งกราบ สิบ ขอรำลึกทดแทนพระคุณเหล่าปราชญ์เมธีที่ได้ส่งเสริมหนุนนำให้สำเร็จ หนึ่งกราบ บทสำนึกความผิดสิบประการ หนึ่ง ขอสำนึกความผิดที่ไม่เทิดทูนฟ้าดิน เพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป หนึ่งกราบ สอง ขอสำนึกความผิดที่ไม่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป หนึ่งกราบ สาม ขอสำนึกความผิดที่ไม่หนักแน่นในความกตัญญู ความรักในสายเลือด เพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป หนึ่งกราบ สี่ ขอสำนึกความผิดที่ไม่เทิดทูนครูบาอาจารย์ เพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป หนึ่งกราบ ห้า ขอสำนึกความผิดที่ไม่ปรองดองสามัคคีในหมู่เครือญาติ เพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป หนึ่งกราบ หก ขอสำนึกความผิดที่ไม่เห็นแจ้งต่อหลักจรรยามารยาท เพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป หนึ่งกราบ เจ็ด ขอสำนึกความผิดที่ไม่สกัดกั้นความคิดคด ความเจ้าเล่ห์ของตน เพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป หนึ่งกราบ แปด ขอสำนึกความผิดที่ไม่รักและห่วงใยต่อสิ่งมีชีวิตในโลก เพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป หนึ่งกราบ เก้า ขอสำนึกความผิดที่ไม่ห้ามการกระทำที่มิชอบ เพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป หนึ่งกราบ สิบ ขอสำนึกความผิดที่ไม่พยายามหลีกเว้นการผูกเวรและจองเวรต่อกัน เพื่อขอผ่อนผันลดละลายบาป หนึ่งกราบ